สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์ที่25ของเดือนกรกฎาคม63จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาสำรวจราคาคือเก่าล่ะจ้าอยู่บ้านอ่างเฮาจ้า สิมีทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์สิพาพี่น้องไปอีกอยู่ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งราคาของวันเสาร์ก่อนจ้าว่า เป็นตาซื้อตาเลี้ยงหาไปเลี้ยงได้ส่ำใดจ้าพี่น้อง จ้าพอได้ตัวใดมาเนี่ยจ้ามื้อนี้
เนี่ยตรงเนี้ยเยี่ยวนี่ละ
แม่เดียวตัวนี้
ว่าท้องได้3 เดือนแล้ว
ท้องได้3 เดือนแล้ว แล้วท้องกับ ตัวใดไว้จ้า
พอพัน
ไว้คุ้มฝูงไว้เนาะ
สูงใหญ่
ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดจ้า
63,000
103,000 โอ้
60,000 60,000
63,000จ้าพี่น้องโทษหลายๆพอแล้วว่า
3,000 บาท ลูกเรา
63,000จ้า
เมืองอุทัยธานี
จ้าลูกเราเมืองอุทัยธานีจ้านี่
มาท้อง3 เดือน
ท้องได้3 เดือนแล้ว
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้แล้วอายุเราหลายปานใดเราจ้าตัวนี้
อยู่แล้วลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้อง
เบื้องหน้าเราจ้าความสูงเราได้จ้าอยู่ประมาณเท่าใด
137
ความสูงอยู่ประมาณ137นะจ้าพี่น้องนี่ เรา
หน้าตาดีเป็นสายพันธุ์อุทัย
สายพันธุ์อุทัยแต่ว่าเราคล้ายๆมีโกน้อยๆเนาะจ้านี่
ลูกเรา มันเป็นกล้วยปลา
โอ
เบอร์เราก้ล้วยปลา
จ้า เอาพี่น้องสนใจ
กล้วยปลา
หาควายลักษณะนี้แล้วจ้า แต่เราก็สอดไทยมาหลายเราได้อ่องคอเราก็มีเราจ้าตัวนี้
กล้วยปลาเมื่อผสมพระเจ้า
จ้านี่ ว่า อ่องคอเรามีจ้า ท้องได้3 เดือนโค้งสร้างดีลำโตยาวจ้าพี่น้องแข้งขาดีเลยเนี่ย จ้าพอเราห้องไว้60,000กว่าจ้า
พันหนึ่งขึ้นให้เขาเจ้าเอาเขาเจ้าขึ้นให้มั้
จ้า
ว่า นั่นเลย
เจ้าให้เรา1,000เอาบ่
ให้1,000แล้ว
เอาก็อันนี้
ว่าเอาเบอร์โทรไว้ให้นะจ้า
0611
ครับผม
0611
2636
2636
54
54พ่อยังจ้า
พ่อเลิศคือเก่าล่ะพ่อเลิศสีบุญเลี้ยง
พ่อเลิศจ้าพ่อเลิศอยู่ศรีบุญเรืองเนาะจ้าพี่น้องอ่ะ ตามเบอร์โทรพ่อเราเลยนะจ้าผู้ใดมักผู้ใดสนใจกำลังหาราคานี่
แล้วใบตัวนี้บ่ได้เฮ็ด
ถือว่าโอเคเลยเด้พี่น้อง
เอาขึ้นให้ใบเดียว
งามแล้วก็ราคากับพอฟังจ้านี่
โอ้เออ
ท้องได้3 เดือนแล้ว สนใจก็โทรหาพ่อเลิศเราได้จ้าเอาโชคมันจ้าพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ของพ่อบ่จ้าเนี่ย โอ้ ยืนอยู่นี่บ่จ้า เดี๋ยวนำหาเจ้าของเพิ่นก่อนพี่น้อง
พอ20,000อยู่ดอก
โอ้ ของพ่อบ่จ้าเนี่ย
บ่ครับ ไอ้ผู้เจ้าของวุ้นเจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่น
ของพ่อบ่จ้า
ครับ
ตัวนี้ห้องไรบันไดจ้านี่
ห้อง53ครับ
53แม่ลูกบ่จ้า
ครับแม่ท้องแล้ว3 เดือน
แม่กระท้องเรา3 เดือนลูกเราตัวใดจ้านี่
ตัวแม่ลูกกับตัวแม่
ตัวนั้นบ่จ้าคือตัวนี้โอ้ลูกตัวนี้จ้าพี่น้อง ลูกตัวนี้ แม่ตัวนั้นเนาะจ้า แม่ตัวนั้นห้องไว้53แม่กระท้องไว้อีก3 เดือนแล้ว จ้าพี่น้อง ความสูงเราสิอยู่ประมาณเท่าใดจ้า
ประมาณ335
ประมาณ135แล้วสิท้องได้จัก ตัวละจ้าท้อง
ท้องสองครับ
ท้องสองขาท้อง
ครับ
ลูกเราได้จ้าได้ประมาณจักเดือนแล้วตัวนี้
ลูกประมาณ6 เดือนครับ
ลูกประมาณ6 เดือน แล้วมีโตต่อไปอีกบ่จ้า
บ่ครับ
เอามาโคมเดียวนี่บ่จ้าเอาพี่น้องโคมนี่ห้องไว้50กว่าจ้า ผู้ใดมักผู้ใดเหลียวหาราคานี่โครงสร้างพื้นบ้านๆเฮาจังซี่เอาไปเลี้ยงพัฒนาได้อยู่จ้าเพราะว่าเราบ่หลุด130จ้าพี่น้องถ้า130กว่าก็ถือว่าเขาเกณฑ์ของการเลี้ยงพัฒนาใน เกษตรกรเฮาจ้า จ้า โครงสร้างดีอ้วนดีจ้าแข้งขาใหญ่ยาว จ้า
มาโดนไป
มาหอดเดี๋ยวนี้จ้า
มีแฟนคลับถามว่าน้องอุ้ยกับอันสันนิ้วนี่เป็นญาติกันบ่สันว่า
แม่นค่ะ
เป็นยังไงกันน้องอุ้ย
เพราะวัดเราสิเป็นลุง
เออเป็นผู้เออ
จ้าเพราะวัดนี่สิเป็นลุงแต่ว่าแห่งเอิ้นพ่อ
เออ
แต่ว่าทางแฟนอุ้ยเราสิเป็นอาว <laughs> มันเป็นพี่น้องนะสองฝ่ายนะจ้าพี่น้อง
เอานี่ก็ตามสบายจ้ะพี่น้องมาสอง
จ้า อ่ะเอาเบอร์โทรไว้ให้อุ้ยเนี่ย
087ครับ
087 814 8546พ่อยังจ้า
หอยเย้าครับ
พ่อเย้าจ้าพี่น้องเอาโคมนี่เด้อพี่น้องเด้อ50,000กว่าจ้านี่ผู้ใดมักกำลังเดียวหาอยู่สนใจโทรหาพ่อเย้าเราได้จ้านี่ตามเบอร์โทรที่บอกไว้เลย โอ้โครงสร้างดีตัวนี้ แบบพื้นเกษตรกรเขาได้เลยได้พี่แหลม
จ้ะ
ลูกก็เป็นตาฮัก
เท่าไหร่ก่อนน้องอุ้ย
50,000เท่าไหร่ก็คือพ่อ 53,000จ้านี่
พอฟังเท่าไหร่
จ้าพอฟังแล้วก็โครงสร้างพื้นท้องอีก3 เดือนเราได้พี่แหลมคู่นี่
ซื้อไปเพราะนั้นโดนก็คลอด
แม่น
จ้ะพี่น้อง
กระโดนเตือบอยู่
<laughs>
ถือว่าตัว อีก7 เดือน
งามจ้ะ
จ้าเดี๋ยวเฮาเบิ่งโค้งต่อไปเบิ่งของเจ้าอื่นต่อไปจ้าพี่น้อง อ๋อพ่อสวัสดีจ้า พ่อได้ยังมาเนาะมื้อนี้
มาซื้ออย่างเดียว
มาซื้ออย่างเดียว
แม่งามๆแม่นั่นน่ะ อยู่ข้างนอก
ทั้งนอกหมู่พุ่นบ่จ้า
แม่จอมงามนั่นล่ะ
โอ้ มาหาจอบซื้อเอาและตัวนี่แม่ <laughs> อ๋อพ่อสวัสดีจ้าว่าได้ตัวใดมาเนาะ อันดอนผู้นี้หลายปันไดจ้า
67,000เปิดไว้ 67,000
67,000 เปิดไป67,000เนาะเป็นตัวแม่ทั้งคู่ป่ะจ้า
แม่ทั้งคู่
พี่น้อง67,000จ้าพี่น้องนี่ดอน งามงามจ้านี่ งามแท้บ่มีเม็ดทั่วเด้อนี่อายุหลายปันไดแล้วจ้า
เขาปี นี่แหละช่วงปีหนึ่งละ
ชนปีเนาะ จ้า เป็นควายดอนทั้งสองควายดอนสองตัวนี้เป็นตัวแม่ทั้งสองจ้าพี่น้อง จ้า ถ่ายแล้วแต่ละตัว กกหางดีจ้าตัวนั้นกับกกหางดีคือกันนั่น งามงามจ้านี่ ย่า ตัวนี้ความสูงอยู่เท่าใดจ้าตัวแรกตัวนี้
ก็ได้วัดเดี๋ยวนี้ราคามันมีกัน
ก็สิ
พอได้สูงมาก
อยู่ประมาณ120กว่าได้เนาะจ้าตัวนี้ตัวนั้นก็สิเข้า130จ้าพี่น้องตัวถัดไปพอเราห่วงไว้อยู่ 67,000จ้าพอมีเบอร์โทรบ่
7 นี่ครับ
เอาเบอร์โทรฝากไว้ให้พี่ให้น้องเขาหน่อยจ้า
094
094
367
367
2266
2266พ่อยังจ้า
ผู้ใหญ่แสง
ผู้ใหญ่แสงจ้าพ่อแสงเนาะ
ครับ
จ้าเอาผู้ใดมักเดี๋ยวหาควายดอนสิไปเลี้ยงไว้อนุรักษ์พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้านี่คู่นี่ งามแฮงจ้านี่ จ้า อาโซกมันจ้าพ่อ จ้า
ขายกันนี่
ตัวนี้ห้องไรปันไดเนาะพ่อเนี่ย
ห้อง50เดียะ
50
55หรือ50ก็เว้า
ว้าว
มันสัมผัส
คันทุนมันก็50
โอ้จ้า
คันขายก็ที่เอาเงินไปได้บ้าน
โอ้แม่ลูกว่ะจ้าคือจังไดแม่ลูกโอ้
แม่ลูกเดี๋ยวได้ลูกแม่มันอีกแล้ว
แม่ลูกจ้าโคมนี่ห้องไว้50กว่าบ่จ้า
50กว่าห้อง55
ห้องไว้ 55
ห้องหลายแล้ว ก็ลอง ได้กำไร100 200ก็ขาย
ลูกตัวแม่เนาะ
ลูกกับแม่
เราท้องเราได้จักเดือนแล้วจ้า
ท้องได้ เดือนกุมภาจากเดือนเนี้ย
ทับตั้งแต่ช่วงเลย
กุมภาไหม
ทับช่วงกุมภา
มันไรไม่รู้จากเดือน
ประมาณ5 เดือน
4-5 เดือนเนี่ย
จ้า ประมาณ5 เดือนแม่แล้วสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่จ้ะตัวนี้
ไปหาเอ้ย แม่สูงประมาณเท่าไหร่นุ่มไล่
ประมาณ 135จ้ะ
ว่าเจ้าของ 180 เนาะ70ไปเลย
ประมาณ130กว่าเนาะจ้ะ
อ่า
อ๋อหน้าตาดีเลยเด้พี่น้องนี่
ก็เอ้ยมันเนาะฮะ จุงวางกับปัญหา
พ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะ
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่
เอามันก็ถามดูปันผู้สาวเก่าเถอะ ผู้สาวเก่า
ไฮโรดหาเทียบ
ผู้สาวไม่ครับ
พี่น้องทางไกลเพิ่นอยากได้หาเอาไปเลี้ยงเพิ่นก็สิได้โทรติดต่อได้ง่ายๆจ้ะ
อัน เบอร์โทรเนี่ย 086
086
361
361
9621
9621พ่อหยังจ้ะ
พ่อสุพจน์
พ่อสุพจน์
แสนซิวเอาว่ามันถามสัมภาษณ์เรื่องวันก่อน
อันสัมภาษณ์อีกกระถามอีกคือเก่าล่ะจ้ะ
ไปถามอีกก็ นั่นเด้ที่มากินนมแล้วมันมาจากไหนลูก
นี่ล่ะจ้ะ นี่คือลูกเราจ้ะนี่ ลูกเราตัวแม่โอ้ยอ้วนดีซะแม่พี่น้อง เราสิให้ลูกออกนมละท่าระยะท้อง
มันอยากให้ลูกออกนมแล้ว
ประมาณ4-5 เดือนบางตัวก็เริ่มสิให้ลูกออกนมแล้วคือกัน
ติดต่อได้เด้อบ้านโคกสากรบ้านเลขที่หนึ่งเนาะ พูดแล้ว
โอ้
กลางดงอะไรก็โคกน้ำพอต้ม อ้าว ว่าดงสากรดิ
อาโซกมันพ่อจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
พ่อสวัสดีครับ พ่อได้มาจากตัวน้องวันนี้
ได้มาที่นะครับสองแม่ลูก
สองคม
สองคม
คมนี่ห้องหลายปานใดจ้ะ
คมนี่ลูกตัวใหญ่ห้อง70,000ลูกตัวแม่
คมนี่ห้องไว้70,000
ครับคมนั่นห้อง67,000
คมนี่ห้องไว้67,000ลูกเราตัวใดจ้ะ
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้
ลูกตัวนั้น
ลูกตัวนี้ พี่น้องเบิ่งค่ะ ตัวนี้จ้ะนี่กับลูกเราคมนี่จ้ะคมนี่เท่าใดก็ว่า
67,000ครับ
คมนี่67,000จ้ะนี่ แม่เรามันอีกไปจ้ะ
มาแล้วครับมาได้5 เดือนแล้ว
มันได้5 เดือนแล้ว
อันนี้มาได้7 เดือน
ตัวนี้มันได้7 เดือนลูกเราได้จักเดือนแล้วจ้ะ
อันนี้ลูกใกล้เกือบจะปีแล้วได้9 เดือนนั่นแล้ว
ลูกได้9 เดือนแล้ว
ตอนนั้นลูกได้7 เดือน
เราตัวนี้มันได้จักเดือนก็จ้ะ
ได้7 เดือนแล้ว
มันได้7 เดือน ความสูงเราสิอยู่ประมาณเท่าไหร่จ้ะ
ความสูงประมาณ137 38
ความสูงอยู่ประมาณ137นะจ้ะ
ตัวนั้น39
ตัวนั้นสูง139แล้วอายุ เราหลายปานใดเราจ้ะ
อายุตัวนี้ได้ลูก3แล้ว
ตัวนี้ได้ลูก 3ลูก3ขาท้องหรือจังไรจ้ะ
ตัวนั้นได้ลูก2 3ออกไปแล้วนี่ตัว3
อ๋อลูก4ขาท้อง
ครับอันนั้นลูก3ค่าท้อง
จ้ะ ตัวนั้นลูก3ขาท้องจ้ะพี่น้อง จ้ะ โครงสร้างดีแข้งขาใหญ่สุดโตได้จ้ะนี่ บ่มีหางดอกหางหยังเนาะพ่อ
หน้าตาสวยครับบ่พี่ปอด
จ้ะ
ดี
ขาทกขาหยังกับบ่มีแม่นบ่
บ่
จ้ะพี่น้องลำโตใหญ่ยาวสูงดีจ้ะนี่
ตัวนี้คู่นี้ผมจะได้70,000ตัวนั้นกับลูกตัวนี้ได้67,000ต่อรองกันได้
จ้ะต่อรองกันได้เอาพ่อมีเบอร์โทรบ่
099
099
478 6471
478 6471จ้ะพ่อหมอลำจ้ะพี่น้องเอาสนใจ
กับพ่อหมอลำ <laughs> เจ้าเก่า
ติดต่อหาพ่อเราได้บ่เห็นพ่อเรามาหลาย
แต่โควิด
โอ้หัวตะมาเนาะจ้ะ
พอก็จะมา
จ้ะ
เขาก็ออกงาน
พี่น้องงามงามจ้านี่
อันลงให้เลย สิกดแชร์ให้ดอก
จ้า
สิกดกระดิ่งให้ดอก
ขอบคุณจ้า
เบิ่งคู่มือเด้อบ่
โอ้จ้าจ้าขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆ จ้า
ไปถึงอีแสนสองมึงแล้วตลอดว่า
สวัสดีค่ะได้คู่ใดคมใดมาเนาะเมื่อนี้
ได้โคมนี่แหละครับ
คมใด
เนี่ย ผมเนี่ย
คมงามๆนี่บ่จ้า
ครับ ครับผม
ลูกแล้วตัวใดบัด
นี่ครับลูกผู
ลูกผู้ตัวนี้ห้องไว้หลายบันไดจ้า
ห้อง150,000ครับ
ห้องไว้150,000แม่เรามันอีกแว่
มาได้5 เดือนแล้วครับเด่นพิบูล
มันได้ 5 เดือน
เด่นพิบูล
เด่นพี่บูล
มีใบพร้อมครับ
นี่ใบ รับประกันพ่อมันมาว่ามันติดแล้ว
ประกัน เลยครับประกันเลย
150,000แล้วลูกเราตัวใดพ่อเราเป็นตัวใดจ้ะลูก
150,000 ลูกเด่นพิบูลเพื่อนครับ
โอ้ลูกให้ว่า
ไว้ครับพอเก่าครับ
ถ้าพ่อเก้าไว้
ครับ
ความสูงแม่เราก็อยู่เท่าไหร่
145ครับ ครับ
145อายุได้จ้ะอายุแม่เราหลายปานใดแล้ว
ลูกสามขาทองครับ
ลูกสามค้าทอง
น้ำหนักของนี่35
เดี๋ยวพี่น้องพาไปเบื้องหน้าเขาแล้วจ้ะ
ขายกล้วยเยอะบาทก่อน
โอ้งามพี่น้อง
โอ้ย
จ้ะ ลูกสามขาทองความสูงอยู่
145ครับ
145
ครับ
จ้ะแล้วลูกเราตัวนั้นได้จักเดือนหรอก็จ้ะ
ได้7 เดือนครับ
ได้7 เดือน แม่เราท้องได้5 เดือน การทับนี้
4 เดือนกว่าที่5 เดือน
นี่ใบ
มีครับมี
รับรองเนาะจ้ะเนาะ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
สิ
ศูนย์ไทยเกาะ
ให้ว่าต่อรองได้
ตัวไรครับ
คันอยากเห็นตัวแท้มาฮอดบ้านเลย
มาฮอดบ้านเลยครับ
บ้านยังใจ
บ้านกุดเราครับ
บ้านกุดเรา
ตำบลนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
จ้ะเอาเบอร์โทรเลยจ้ะ
091
091
360
360
3477ครับห้อยเป็ดครับ
3477ห้อยเป็ดหรือไอเป็ดจ้าพี่น้องสนใจมาเลยจ้าควายงามแหง จ้ะเบิ่งลำตัวเราเลยผม ลูกเรากับเนื้อหนังดีดีเหลืองอุ้ยหูอยู่ฟังผู้เห็นแต่หลังงุ้มอยู่ผุนจ้า แต่แค่หลังแม่เราก็งามจ้านี่ เดี๋ยวเบิ่งไข่แล้วจ้า ไข่เบิ่งเล็บเราเลยนี่ จ้า ไข่ดีจ้ากกหางไงนี่แหละจ้าลูกเรา เอาโชคมันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ห้องหลายปันไดจ้าแม่สาวตัวนี้69,000แล้วอายุจักปีแล้วจ้า18 เดือน ป้าพี่น้อง18 เดือนยังไงมาโตใหญ่โตงามแต่พ่อแม่เราเป็นสายใดจ้าเนี่ย ลูกเบิ้มพระล้านนี่บ่จ้า
เออที่จุกเอารถ
พี่น้อง
เอาว่าลูก
ลูกเบิ่มว่าสั่นจ้านี่งามงามจ้า
เอาไว้นี่ไงผู้เคย
รถสูงหลายปันใดจ้าควายแม่นี่
เฮ็ดเป็นผู้ไปกดหา
135 35 36เนาะจ้า ป้าพี่น้องใหญ่งามเฮียงจ้า แข้งขาก็ดี ตัวนี้ห้องไว้หลายปันใดก็จ้า
ไว้สันสวนกล้วย
69,000โอ้พี่น้อง 69,000จ้าตัวนี้งามงามพ่อเอามาจากตัวจ้า มาตัวเดียว ป้าพี่น้องเอา เข้าสู่พัฒนาควายงามได้เลยจ้าตัวนี้โครงสร้างใหญ่สูงแห้งงามจ้าตาแต้มแจ่มจำอ่องคอหูเท่าเด่นชัดหมดจ้า อัตลักษณ์ของควายไทยครบจ้าตัวนี้ พอมีเบอร์โทรป่ะจ้า
มีครับ 061
061
030
030
1067
1067
ครับ
จ้า
พอเต้ยครับ ห้อยเต้ยครับ
ห้อยเต้ยหรือพ่อเต้ยเนาะจ้าอยู่บ้านอยู่ภูเขียวจ้าพี่น้อง
ภูเขียวครับ
งามงามจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายแล้วอีกรอบหนึงจ้า จ้ะ แม่ลูกคนนี้ของไผเนาะเอา เท่าใดก็จ้า บอกไหม
95,000ครับ
95,000
ครับผม
จ้าแม่นี่ทับแล้วทับช่วงเดือนกุมภาจ้าพี่น้อง ส่วนลูกเราก็สิอยู่ประมาณ6 ถึง 7 เดือนจ้าลูกเป็นโตผู้มันบ่
ครับ
จ้าแล้วควายแม่นี่ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่จ้า
140ครับ
140ห้องไว้อยู่
95ก็ได้
95ต่อรองได้เนาะจ้าทับในท้องนี่เป็นลูกของตัวใดจ้า
พ่อบ้านครับ
อ๋อพ่อบ้านบ้านเป็นควายไทยบ้านเนาะเอาทับไว้จ้าพี่น้องแล้วลูกตัวนั้นได้จ้า
ลูกตัวนั้นเป็นลูกซูโม่ครับ
ลูกซูโม่โอ้เจ้าซูโม่ควายใหญ่ควาย ให้เนื้อดีเนาะซูโม่
ครับ
แล้ว แม่ตัวเนี่ยจ้ะแม่
แม่เนี่ย
เราอายุประมาณเท่าไหร่จ้ะ
ลูกแรกอะลูกแรกมันก็ถือว่า3-4 ปีนี่สิฮะ
ลูกสองขาทอง
ลูกสองขาทองครับ
โอ้ควายยังอายุหน่อยอยู่เลยจ้านี่พี่น้อง
ครับ
เอาผู้ใดสนใจสามารถติดต่อมาได้หาพ่อยังจ้าเบอร์โทรให้น้ำแน่
089
089
841
841
3832
3832พ่อยังจ้า
ผู้ตุ้ยเด้อ
ผู้ตุ้ย
ครับผม
ในภูพ่อจ้า
ครับ
จ้าบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลกันจ้าพี่น้อง
อยู่ในภูครับ
อันให้ถามข่าวหายายพุ่มนะจ้าบ้าน
ยายพุ่มได้ 11 เดือน
ใกล้ไป
นม
โอ้นมตึงแล้ว
ตึงแล้ว ครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามพ่อเราอยู่บ้านอยู่จ้า
บ่บุ่มเลย
โอ้ยบีบบ่บุ่มเลยมาจ้าเพราะว่ามีหลายคนที่ถามหายายพุ่มหลายเป็น
ครับ
FC ยายพุ่มหลายเดี๋ยวสิพาไปหาพ่อตุ๋ยอยู่ในภูจ้า
ครับ
จ้าเอาขอบคุณหลายๆจ้าพ่อ
ขอบคุณมาก
คมนี่ของพ่อบ่จ้าของพ่อตาบ่คมเนี่ย โอ้บ่แม่นเนาะโอ้หาเบิ่งคือกัน ได้มาจากคมเนาะได้มาจากตัวเนาะพ่อมื้อนี่
แค่สองตัว
สองตัวตัวใดกับตัวใดจ้า
นี่เลย
แม่ลูกนี่บ่จ้าแม่ลูกนี่ห้องไว้หลายปานใดจ้านี่
35,000
35,000จ้าพี่น้อง35,000แม่ลูก จ้า สองตัวนี้ห้องอ้ายบ่จ้า โอ้ตัวนี้แม่ห้องไว้หลายปานใดจ้าผู้ตัวนี้
ห้องไว้70ครับ
ห้องไว้70แล้วอายุจักปีแล้วจ้ะ
ประมาณ ปี 9 เดือนครับ
ประมาณปี9 เดือน โอ้สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่จ้ะ
137ครับ
สูงอยู่ประมาณ137ห้องไว้หลายปานใดจ้ะบัดนี้
ห้องไว้70ครับ
ห้องไว้70เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงว่าอ้ายเราห้องไว้70จ้ะนี่ ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้แม่นบ่จ้ะ
ตัวแม่ห้องไว้65ครับ
ตัวแม่ห้องไว้65จ้ะ
ท้อง4 เดือน
ท้องแล้ว4 เดือนท้องกับ ตัวใดไว้จ้ะ
ท้องควายบ้านครับ
ท้องควายบ้านไว้เนาะ แม่สาวตัวนี้เราสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่จ้ะ
ประมาณ136
ประมาณ136เดี๋ยวพาไปเบิ่งลำโตแล้วจ้ะพี่น้อง หน้าเขาจ้ะ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอจ้ะ อ่องคอกระเด็น แข้งขาดีท้ายดีจ้ะนี่ เอาผู้ใดสนใจกำลังเดี๋ยวหามองหาควายเกรดนี่ราคานี่อยู่พี่น้อง โทรเข้ามาได้เลยจ้ะนี่ให้เอาเบอร์โทรไปให้นะจ้ะ
090ครับ
090
565
565
2034
2034
เท่ครับ
ซื้อเทเนาะจ้ะเอาโศกมาจ้ะ
ครับ
งามแฮงเด้อจ้ะพี่น้องนี่ โทรติดต่อหาอ้ายเราได้เลยจ้านี่ นั่นเป็นตัวแม่ ตัวนี้ตัวผู้เด้อจ้าตัวแม่นี่ก็ท้องแล้ว ได้4 เดือนแล้วเนาะจ้า
ครับ
จ้า เนื้อหนังมังสาลำโตใหญ่ดีจ้าตัวแม่ตัวนั้น อาโซกมันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
จากเมื่อเท่าสมดีเท่า
เอามาจาก คมจ้ามือนี่พ่อตา
มือนี่เอามาเอากล้วยมาคมหนึ่งกับ
เอามาคมหนึ่ง
งัวสามตัวติ
หัวสามตัว ควายคมนี่ห้องไปหลายปานใดจ้า
60กว่า
60กว่า กว่าหน่อยกว่าหลายนั่นคือการต่อเอา
63 63ก็เอาไป
กว่าหน่อยกว่าหลายยังไงกับต่อเอาเด้อพี่น้อง แม่เราน่ะอ่างไงดีจ้า ลูกเราเป็นตัวผู้ลูกเราก็เป็นขี้กระเตือกแน่นิดน้อยพี่น้องซื้อไปไปกอกยาเอานี่อ้วนเขาเดียว
ซื้อมาเมื่อวานคำๆก็เลยบ่ทันได้เห็นหยัง
แม่เราหมันไปเนี่ยพ่อตา
มาแล้วทับของห้อยออด
มัน โอ้ทับเจ้าสิงโตไว้บ่จ้าคือตัวใด
ทับไปเจ้าสิงโตละ ทับไปเจ้าสิงโตไว้เนี่ย
จ้า ได้ใบได้หยังมานำบ่จ้า
ได้มา
ได้มาเนาะจ้าคันทับของเจ้าสิงโตแล้วสิมีใบให้พร้อมเด้อพี่น้อง
มีอยู่ในกระเป๋านี่ละ
จ้า มีใบมีหยังให้พร้อม
แม่ลูกว่า60กว่าห้อง ครับ
แข้งขาดีเด้ตัวผู้น้อยตัวนี้
นี่ตัวพี่ตัวน้อยเป็นสีไล่ๆอยู่
พ่อตามีเบอร์โทรบ่
มีตัวบอกนางแล้วละ
บอกนางอุ้ยน้ำแน่บาทที่นี่นางอุ้ยบ่ได้
พี่ ตัวซื้ออุ้ยตี
จ้า
0909171082
จ้าทวนอีกรอบหนึงจ้า
0909171082
จ้าพ่อตายังจ้า
คำจัน
พ่อตาคำจันในภูเนาะ
ในภู
จ้าเอาโศกมันจ้า
บ้าน น้ำกันกับเสาสมดีนะ
จ้ามื้อนี่ ได้มาสามตัว ตัวใหญ่ๆนั่นก็แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆแม่ลูกบ่จ้า
แม่น
ผมในห้องไว้หลายปานใดจ้าไอ้
ห้อง13,500ครับ
13,500คือ135,000จ้าแล้วตัวนี้ได้จ้า
ห้อง65
ตัวนี้ห้องไว้65ตัวนี้ลูกตัวใดจ้าลูกตัวนั้นแม่นบ่จ้า ป้าเราคือจังตัวใหญ่ตัวงามแท้ เราได้จักปีเราจ้าตัวนี้
ก็ปีกว่า
ควายปีกลัวป้าพี่น้องตันจือลือว่ามันควายผูเหลียวมาไกลๆ ควายแม่เด้อจ้านี่ ควายแม่กกหางใหญ่อ้วนดีคักปีกลัวจ้านี่ ความสูงก็สิอยู่ประมาณ130ได้เนาะจ้า เราแม่เราได้จ้า ประมาณ140เราท้องเรา
ผมก็ทำครับได้
อ๋อทับเก้าเจริญไว้ได้3-4 มื้อมีใบมีหยังพร้อมมันบ่จ้ามีใบประกอบเนาะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาหาอ้ายเราได้เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรไว้จ้าพี่น้องแล้วควายแม่นี่เราให้ลูกจักโตเหรอจ้า
สามตัว
ให้ลูกไว้สามโตโตสามขาทองคือมันตัวสามตัวนี้จ้ะ ตัวสามตัวนี้ตัวสี่ขาทอง อายุเราก็น่าสิบ่หลายจ้ะพี่น้องเพราะว่าได้ลูก3-4ตัวหนึ่ง ลูกเราตัวนี้เป็นตัวผู้คือตัวแม่จ้ะนี่ ตัวนี้เป็นตัวผู้เด้อจ้านี่ ตัวน้อยๆตัวนี้เป็นตัวผู้จ้ะพี่น้อง จ้ะ หน้าเขาดีจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอถุงเท้ามาเลยจ้ะนี่ เป็นกล้วยที่อ่างไงความสูงโค้งสางได้ดีจ้ะ ไอเอาเบอร์โทรไว้ให้แน่จ้ะ
097ครับ
097
952
952
4706
4706
ครับ
ไอยังจ้ะ ไอ้กอบเนาะ จ้ะพี่น้องสามารถติดต่อโทรหาได้เด้อกำลังเลี้ยวหาไว้เอาไปไว้พัฒนา ต่อยอดเอา เขาคอกเขาฟาร์มเจ้าของที่ว่าสิเอาไปพัฒนาเป็นควายงามหรือควายเกษตรกรสามารถติดต่อได้จ้าพี่น้องนี่ งามจ้าโค้งสร้างดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย จะเอาขอบคุณอะไรจ้า โชคมันจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พามาสำรวจงัวควายแล้วสำรวจราคาควายแล้วจ้าก็พอฟังแน่สุเจ้าอยู่จ้าราคาก็ดีเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องเฮาไป ตลาดนัดวันอาทิตย์อยู่ตลาดนัดหม่องเก่าจ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปติดตามกันอีกจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ ก็น้องอุ้ยก็ขอ ลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า พ้อกันในคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายค่ะพี่น้อง